สวัสดีครับทุกคน พบกับเพจแม่นมอาร์ตอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน มีคนคิดถึงแฟนนะครับ ซ้อบอสบอกว่าให้ฟ้าวขี่รถกลับ ลาวคิดฮอดแฟน แฟนโทรนำแล้วบัดนี้แม่นมอดบ่ได้ก็เลยขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อน อีก 5 กิโลสิฮอดบ้านพี่น้อง อดบ่ได้แฮงก็เลยขออนุญาตบอสซ้อเข้าห้องน้ำก่อนหั้นดอก ตอนนี้ก็มารายงานเหมือนเดิมครับ ถึงบ้าน AB ขอนแก่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนเย็นบอสซ้อมีขึ้นขบวนแห่รอบเมืองนะครับ น่าจะเริ่มแห่ประมาณ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ พี่น้องอยู่ในขอนแก่นนะครับ เสร็จจากขบวนแห่บอสก็เดินทางไปที่จังหวัดอุดรธานี มื้อแลงเฮาเล่นอยู่บ้านนา อยู่นาข่า อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่ไกลอย่าลืมไปให้กำลังใจนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขนของก่อน เอาเป็นว่าฮอดบ้านแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ใครถืกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจอาร์ตธนกรหมอลำใจเกินร้อย ช่องยูทูบอาร์ตธนกรหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะครับ แม่นมขออนุญาตขนของเข้าบ้านก่อน เริ่มตาจะปิดแล้วนะครับ